จ๋าสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ทุกคนอยู่กับชาเย็นครับ วันนี้นะฮะชาเย็นจะมาพูดถึงเรื่องของสวมใส่ครับ ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าปีศาจแต่ละตัวนะฮะจะมีค่าสถานะพื้นฐานที่แตกต่างกันนะฮะซึ่งสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้ปีศาจเหล่านั้นนะฮะได้ด้วยการสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนั่นเอง ถ้าเราอยากจะสวมใส่นะฮะอาวุธอุปกรณ์นะให้ทุกคนนะฮะมาที่คำว่า Armory ครับผมถ้าเข้ามาที่ Armory แล้วนะฮะให้ทุกคนนะฮะเลือกไปที่ด้านขวาด้านล่างฮะนี่ฮะจะเป็นเหมือนห้องแบบห้องแต่งตัวนะฮะนี่ตรงนี้เลยก็เข้าไปครับเลือก demon ของเรานะฮะที่เราอยากจะแบบว่าสวมใส่อุปกรณ์นะฮะหนึ่งตัวอย่างเช่นชายเย็นนะชายเย็นเลือกบ๊อบเลย โอเคครับผมมันจะมีช่องตามนี้เลยฮะทุกคนนะฮะสามารถสวมใส่อาวุธนะได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นฮะต่อไปฮะก็จะเป็นเอ่อชุดเกราะของเขานะฮะก็ใส่ได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นนั่นเองครับผมก็แปลว่าได้แค่อย่างละชิ้นนะอาวุธกับชุดเกราะแต่ช่องต่อไปครับมันจะเป็นช่องเครื่องประดับครับช่องนี้นะฮะสามารถติดตั้งนะฮะเครื่องประดับนะครับหรือ accessory ฮะได้นะฮะกับช่องนี้ฮะสามารถใส่ accessory กับสัตว์เลี้ยงอะฮะได้นะฮะผมก็คือจะแยกกันนะอันนี้ก็คือจะใส่เครื่องประดับสองอันเลยก็ได้หรือว่าจะใส่สัตว์เลี้ยงหนึ่งอันก็ได้เครื่องประดับหนึ่งอันอย่างนี้ก็ได้ครับผมโอเคครับผมไหนๆก็พูดถึงเรื่องการสวมใส่แล้วฮะตอนนี้ชาเย็นจะพูดถึงเรื่องค่าสถานะของอุปกรณ์การสวมใส่นะฮะเดี๋ยวชาเย็นจะขึ้นตารางขึ้นมาให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะฮะผมอย่างตารางนี้นะที่ชาเย็นขึ้นมานะฮะก็จะบ่งบอกว่าอุปกรณ์สวมใส่นะฮะของเรานะฮะสามารถใส่ในขั้นไหนได้บ้างครับอย่างสีขาวนะฮะจากตารางเลยนะฮะก็สามารถใส่ตั้งแต่ rank ศูนย์ครับยัน rank สิบขึ้นไปเลยก็แปลว่าถ้าตอนนี้ rank ผู้เล่นนะฮะก็คือตรงมุมซ้ายบนเนี่ยฮะของเรานะฮะมีเท่าไหร่เราจะสามารถใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้ตามระดับนั้นๆครับ common นะฮะก็ใส่ได้ตั้งแต่ rank ศูนย์นะฮะ rare ใส่ได้ตั้งแต่ rank สิบขึ้นไปครับผม epic ฮะใส่ได้ตั้งแต่ rank ยี่สิบขึ้นไปครับกับ legendary นะฮะใส่ได้ตั้งแต่ rank สี่สิบครับแล้วก็ซาตานนะฮะขั้นสุดท้ายเลยใส่ได้ตั้งแต่ rank หกสิบเป็นต้นไปนะครับผมก็จะไล่ระดับตามนี้เลยฮะความเก่งของอาวุธก็ตามระดับที่ขึ้นไปเลยยิ่งระดับสูงก็ยิ่งแรงและดีมากครับก็แปลว่าแรงผู้เล่นก็สำคัญต่ออุปกรณ์สวมใส่นั่นเองครับขอบคุณนะฮะตารางของคุณสโนวี่ด้วยนะครับโอเคครับผมในเมื่อพูดถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่นะฮะก็จะพูดไปถึงว่ามีชุดอุปกรณ์สวมใส่อะไรบ้างนะฮะชุดอุปกรณ์สวมใส่นะฮะหลักๆนะก็จะมีของที่แบบว่าเรา craft มาจาก arena นั่นเองนะฮะแต่ว่าเราต้องมีสูตรของอุปกรณ์ต่างๆนะเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นชุด arena ครับผมก็จะแบบว่าเราไปลง arena นะฮะเพื่อที่จะเอาเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบมาสร้างอุปกรณ์สวมใส่ของเราฮะแล้วก็วิธีได้อุปกรณ์สวมใส่อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเป็นอุปกรณ์สวมใส่แบบจากกิจกรรมพิเศษครับผมทุกคนต้องไปทำกิจกรรมพิเศษนะเพื่อไปแลกอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองครับโอเคครับผมทุกคนมาที่หน้า Demon Slum แล้วนะฮะให้ทุกคนเดินตรงไปนะข้ามเสา อ่ะผมลืมชื่อเสาละไปทางซ้ายครับผมแล้วก็ตรงไปนะจะมี หน้าร้านค้ากิจกรรมครับ นี่หน้าร้านนี้เลยนะฮะให้เราเข้าไปครับผมและสามารถแลกอุปกรณ์สวมใส่นะฮะของเรานะจากกิจกรรมอีเวนต์ได้นั่นเองครับผมให้เราไปรวบรวมของจากกิจกรรมนั้นๆนะอย่างกิจกรรมตอนนี้นะฮะของชายเย็นนะจะเป็นรวบรวมดันลูมาฮะเนี่ยถ้าทุกคนรวบรวมดันลูมาได้สี่สิบห้าอันนะฮะทุกคนก็จะได้ชุด ของ demon ที่เราต้องการนะฮะก็ให้มาดู status ที่เราชอบฮะแล้วเราก็แลกไปใส่นั่นเองครับหรืออาวุธของ demon นั้นๆนะฮะอย่างเช่นถ้าสมมติชายเล่นวิกเตอร์เช่นก็มาดูเนี่ยกรงเล็บวิกเตอร์ฮะอันนี้ชายเล่นบ๊อบใช่ไหมฮะเช่นก็มาดูเนี่ยนี่ฮะปืนกลบ๊อบนะฮะอย่างเงี้ยเช่นก็ไปแลกเอาอ่าดารุมะของกิจกรรมมาแลกได้นะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้นะฮะที่ พี วี พี Shop ครับผมโอเคแต่ตรงนี้มันจะยากหน่อยนะทุกคนชายแนะนำให้ทุกคนน่ะไป craft ชุดใน arena หรือไม่ก็ไปแลกชุดในชุดกิจกรรมจะดีกว่านะฮะอันนี้จะยากมากแต่ว่าก็ได้ชุดที่ดีมากๆเช่นกันครับและการได้ชุดอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือนี่สำหรับคนที่มีกิลนะครับโอเคเราก็แค่ทำกิจกรรมกิลนะครับโดยการส่ง item ฮะนี่มันจะมีที่ list board นะสำหรับคนที่มีกิลนะครับเข้าไปครับอย่างเช่นอันนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเขาต้องการอะไรบ้างครับเราก็มาส่ง item ที่เขาต้องการครับเนี่ยถ้าชาเย็นส่งเท่าไหร่ก็จะได้ตั๋วครับอ่าเราจะได้ตั๋วนะแล้วมาแลกครับตั๋วได้หน้าตาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวชาเย็นพาไปดูนี่ฮะจะเป็นตั๋วนี้นี่แล้วก็เอาตั๋วนี้นะฮะมาแลกครับเราก็จะมาแลกอันนี้ฮะตั๋วอีกใบหนึ่งที่มันระดับสูงกว่านั่นเองครับนี่พอเราเอาตั๋วนี้มาแลกตั๋วนี้ใช่ไหมตั๋วเนี้ยมันสามารถมาแลกอาวุธของกิลได้นั่นเองครับผมนี่ก็จะมีให้เลือกหลายตัวเลยนี่ครับโอเคก็ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ใช้รวบรวมข้อมูลมานะที่รู้สึกว่าน่าจะมีครบแล้วนะฮะเท่านี้เลยจริงๆครับผมเกี่ยวกับอุปกรณ์สวมใส่นะใครนะฮะที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามไว้ได้ในด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวชาเย็นจะไปไล่ตอบนะใครชอบนะฮะและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากนะฮะกดไลค์นะฮะคลิปให้หน่อยนะฮะเป็นกำลังใจครับในการตัดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันฮะ